รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by hafele. สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะคุณผู้ชม วันสงกรานต์อย่างวันนี้หลายๆท่านก็คงกลับต่างจังหวัด รวมสร้างสรรค์กับญาติอยู่ใช่ไหมคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ เล่นสระน้ำก็คงช่วยได้เยอะค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของน้ำค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับอุปกรณ์ Rain shower ค่ะ จะเป็นยังไงก็ทำไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ เทศกาลสงกรานต์อากาศร้อนๆแบบนี้จะมีอะไรดีไปกว่าการเล่นสาดน้ำและการได้อาบน้ำเย็นๆจริงไหมล่ะครับ ยิ่งถ้าหากได้สัมผัสความรู้สึกจาก rain shower คงรู้สึกสดชื่นไม่น้อยเลยล่ะครับ หากจะถามว่าเลือก rain shower แบบไหนถึงจะใช้งานได้คุ้มค่า ทนทานและยาวนาน อันนี้ก็ตอบยากนะครับ เพราะยิ่งวิวัฒนาการไปได้ไกลแค่ไหน ข้าวของเครื่องใช้ก็ถูกพัฒนาไปตามกัน เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานและการบำรุงรักษาของผู้ใช้มากกว่านะครับ ซึ่งในวันนี้จะขอยกตัวอย่างปัญหาส่วนใหญ่ที่มักจะพบเจอนั่นก็คือ การติดตั้งที่ผิดวิธีนั่นเองครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้วีกี้อยู่กับคุณวัดเพื่อมาพูดคุยวิธีการแก้ปัญหาสำหรับอุปกรณ์ Rain shower ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวัด
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณวัดคะพอเรามาพูดถึง Rain shower เนี่ยปัญหาที่เราเจอบ่อยๆ คือมีอะไรบ้างคะ
ปัญหาที่เราเจอจริงๆก็คือผู้ใช้งานไม่ได้ดูเรื่องของ คู่มือหรือว่าอุปกรณ์ข้างกล่องบางทีผู้ใช้งาน ให้ซัพพลายเออร์ติดตั้งก็เลยจะไม่รู้ว่าต้องติดตั้งยังไงแต่ว่าเราผู้ใช้งานจะเอามาใช้จริงๆเนี่ยเกิดปัญหาว่าใส่สลับข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ วิธีการแก้ปัญหาต้องทำยังไงคุณวัด
วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ผู้ใช้งานเนี่ย
ค่ะ
ศึกษา คู่มือหรือว่ารูป ที่อยู่ข้างกล่องมันจะสามารถบอกได้ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวติดตั้งอย่างไร สายควรต้องอยู่ทางไหนท่อน้ำเย็นควรต่อฝั่งไหนท่อน้ำร้อนควรจะต่อฝั่งไหนเราก็ต้องเลือกหรือว่าต้องให้ซัพพลายเออร์หรือว่าผู้รับเหมาดูให้ถูกนะครับ
ค่ะ อืม เพิ่งมาพูดถึงแรงดันน้ำเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นหัวเล็กหรือหัวใหญ่นี่ก็จะเกี่ยวกันไหมคะ
เกี่ยวครับยิ่งหัวใหญ่เนี่ยต้องการแรงดันน้ำที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าสายน้ำที่ตกลงมาเนี่ยมันจะมีแรงดันเยอะนะครับถ้าแรงดันน้อยทำให้น้ำแทนที่จะออกมาได้ดีเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยไหลเบาหรือค่อยเพราะนั้นควรต้องศึกษาก่อนว่าแรงดันน้ำที่บ้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเราไม่ทราบจริงๆเนี่ยอาจจะต้องถามผู้ผลิตว่า
อืม อื ม
ต้องใช้แรงดันน้ำอยู่เท่าไหร่ หรือเราต้องเพิ่มปั๊มน้ำไหมหรือเพิ่มอะไรเพื่อให้แรงดันน้ำในบ้านหรือว่าในโครงการหรือในคอนโดเนี่ย สูงให้ support กับตัว rain shower ได้ครับ อย่างนี้ผมอยากฝากนิดนึงว่าถ้าเราเลือกอุปกรณ์แล้วเนี่ยเราควรต้องดูนิดนึงว่าอุปกรณ์นั้นน่ะเหมาะสมกับห้องน้ำเราหรือเปล่า หรือว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยเวลาเราจะติดตั้งเนี่ยควรต้องติดตั้งสายแต่ละจุดตรงไหนอย่างไรเพื่อป้องกันความผิดพลาดครับ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณวัดสำหรับคำแนะนำของเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อย่างที่เราได้ฟังคุณวัดบอกกันไปแล้วนะครับ การไหลและความต้องการแรงดันน้ำใน rain shower นั้นมีไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับขนาดและความดันน้ำหากไม่สัมพันธ์กัน ก็จะทำให้เกิดอาการน้ำไหลแบบไม่เต็มใจ หากน้ำที่เปิดนั้นแรงดันไม่พอ เพราะฉะนั้นหากจะติดตั้งต้องดูระบบโดยรวมทั้งหมดควบคู่กันไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะเราควรจะบำรุงรักษาอุปกรณ์ในห้องน้ำของเราสม่ำเสมอนะคะ แต่จะให้ดีควรจะเริ่มด้วยวิธีการ ที่ติดตั้งให้ถูกต้องค่ะ วันสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรง เย็นกายเย็นใจดังน้ำและเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกส่งคำถามเกี่ยวกับปัญหาการตกแต่งบ้านเข้ามาทาง www.facebook.com/hafelethailand.th คำถามไหนโดนใจได้ออกอากาศก็รับของที่ระลึกจาก Hafele ไปเลยครับ